โอมุโชเปอร์ค่ะ สวัสดีแดดตอนกลางวันแดดร้อนๆนะคะ ดูเด็กๆ เล่นน้ำกันแล้วทุกคน เล่นน้ำกันแล้ว บรรยากาศคือร้อนมากเลยนะเนี่ย ไปแล้วไปแล้วเอมิลี่กับเชนเชนว้าเคนจิอ่ะ so very faster go อ่ะ นี่ค่ะ มีห้าสิบห้าชั้นนะคะทุกคน สามีอยู่นู่น อันนี้เป็นเพื่อนแฟนนะคะ <laughs> พ่อตัวใหญ่มาก นี่ <laughs> Take out Pamper อะบีเด็กๆมีความสุขมากๆเลยค่ะ เด็กน้อยผู้ไม่รู้อะไรเลย <laughs> ฮัลโหลจุดจุดอาตีน้อย ตีน้อยลงน้ำลูกตีน้อยลงน้ำแคนจีว้าอ่าอ่า let's go น่าเล่นจริงๆนะ เอาพาลูกลงน้ำสิที่รัก ลงน้ำลงน้ำ ว้าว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 อู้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 ความกลัว ไม่รู้
还还要去大人的玩。
ว้า swimming swimming
站住！站住啊！站住！
อ่ะจริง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 อ่ะจริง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 อ่ะจริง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  so happy อ่ะ
这手不可以摇。
ลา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  so happy อ่ะเออ มีความสุขมากใช่ไหมลูก อันนั้นกลัวกลัว <laughs> กลัวพ่ออุ้ม พ่อชอบพาไปน้ำลึก คนนี้สิไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อะไรเลย สนุกไหมลูก สนุกไหมอุ๊ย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 อาจุนจุนอาจุนจุนนะอาจุนจุนนะโอ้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 อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ยบังคับตัวเองไม่ได้เลย ร้องไห้อีกแล้ว อันนี้ก็โดนแกล้งนะโดนป๊าป๊าแกล้ง เมื่อลูกไม่มีช้อยนะคะ
好玩吗？那我看第一，别。这妈妈啊！
อ่าว่ายน้ำเป็นแล้ว
玩吧，玩吧。
<laughs> มีพ่อเมื่อพร้อมนะคะทุกคน กว่าจะได้ถอดแพมเพิร์สออกนะแพมเพิร์สใหญ่มากเลย
我กลัว 我กลัว
<laughs> เก่งจริง
还没家的钓鱼啊！
<laughs> จุนจุนอะจุนจุน Don't know everything are you อ่ะ นี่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  can swimming แล้ว
New skill อ่ะ
<laughs> โอ้ยว่ายน้ำเป็นแล้วทุกคนดู <laughs> ขาแข็งแรงมาก เออ <laughs>